สวัสดีครับ บ้านพวงเงินพวงทองติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ที่ชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้รุ่นตีนโตนะครับ เป็นยางรถเก๋งลูกค้าสั่งพิเศษ เป็นตะเกียบเดี่ยวนะครับ โช้คคู่ นะฮะติดตั้งเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ นะครับ เป็น คลิปสั้นๆนะฮะ อันนี้โดยทีมงานช่างตั้มครับ ก็จะมีดาวนะฮะ นี่ฮะ
ถ้าเช็ดไปแล้วมันไม่ออกว่ะแต่มันเลอะดิน
ประมาณนี้นะครับ
เอาผ้าเช็ดน้ำเช็ดไหน
ติดกับเวฟ ร้อยสิบ ติดกับเวฟร้อยสิบ
เหรอ เหรอ อ๋อ เหรอ เหรอ
ออกเหลืองๆฮะเหลืองตัดดำสวยมากครับคันนี้สวยมากสวยมาก สวยมากตะเข็บ ตะเข็บกระหลายแหวนประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ